ชื่อนามสกุลเลยนะ
สิรินทรัพย์สาค่ะ
ปัญหาคืออะไร
ปัญหาที่มานี้จะเกี่ยวกับ ที่เคยทำที่มีแท้งน้องอะค่ะ
ปัญหาคือไม่พอกิน
อ๋อค่ะ
หนี้สิน เลยอยากจะเปลี่ยน วิธีว่าจะใช้อะไรทำให้ พ้นจากความยากจนทุกข์ทรมานอย่างนี้ ขอเชิญท่านเทวดา ชี้นำด้วยได้เหตุใดเป็นสาเหตุและจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรนะ
โอ้ท่านเอ๋ย โอ้ท่านเอ๋ย เศร้าจังเลย ยังทุกข์เลยทรมานนั่นแหละหนา ยังโหยหวนอยู่ยังทุกข์ทรมานมา แล้วเมื่อไหร่จะฉุดข้าขึ้นมาที
ใครที่โหยหวน
ข้ายังเจ็บ ข้ายังปวด ข้ายัง
อันนี้คือสามีเหรอ หรือเป็นลูกน้อย ช่วยบอกหน่อยเป็นใคร ทรมานอยู่ โอ้ เวรกรรมสร้างไว้ อันนี้สามีใช่ไหมถนอมหรือเปล่า ถนอม ถนอมยังได้รับกรรมอยู่อีกหรือ ถนอมก็ เมา ถนอมมันก็ใช้ชีวิตแบบ เขาเรียกอะไร แบบ เพลิดเพลินไปหน่อยใช่ไหม ลืมตัว เพลิน เอาช่วย ตั้งจิตสติตั้งใจให้ดี น้อมเอ้ย บอกมาจะให้ทำยังไงลูก น้อม
ให้ทำยังไง
ไอเนี่ยถนอมมันอยู่กับเธอมันทรมานอยู่เนี่ยนะ
ให้ทำไงก็บอกมา
จะไปบอกไงว่ามันไม่มีฤทธิ์ไม่มีแรงไม่มีบุญเลย โศกเศร้าเสียใจ หมดโอกาส เพลิดเพลิน ตอนมีชีวิตก็เพลิดเพลินเหลือเกินใช่ไหม เพลินเกินเหตุ อ่ะ มันร้องไห้อะไรตอนนี้มันไม่มี เหมือนไอ้ชาเนี่ยมันร้องงี้แหละ ไอ้คลองหนึ่งก็เป็นงี้เกิดหมดแหละ เตือนมันมันก็ไม่ฟังหรอกเพราะมันก็ยัง มีแรงอยู่ สังคมมันยังเป็นแบบนี้อยู่ใช่ไหม อ่ะ ตั้งใจพูดกับพระดีๆ ฮึดขึ้นมานึกถึงบุญ พวกนี้มันจะหมดเรี่ยวหมดแรงอ่ะ ทรมาน ต้องการอะไรบอกมาณเวลานี้อยู่ตรงไหน อยู่ตามบ้านตามสามีไอ้ตามภรรยาตามลูกก็เปล่า หรืออยู่ ในภพภูมิอะไร ไม่มีแรงถนอมมันหมดแรง ฝืน มันเป็นดวงวิญญาณหมดเรี่ยวหมดแรง มันไม่ค่อยมีบุญนะมันจะเอาเรี่ยวแรงอะไรมา อ้าวพุทธังมีแรงธัมมังมีแรงสังฆังมีแรงฟื้นฟื้นตั้งสติให้ดีคุยกับพระก่อนจะได้มีบทสรุป ว่าจะเอายังไงดี ลูกคอยหนอมด้วยป่ะ
ใช่
ไอ้หนอมมันมีซ้ำซ้อนอีก กรรมของตัวเองแล้วยังมีกรรมเรื่องลูกอีกใครเป็นคนให้ไปเอาออก
ไม่หลุดค่ะ
ฮะหลุดเองไม่ได้เจตนา ไม่แข็งแรงทั้งพ่อทั้งแม่ลูกก็เลยไม่แข็งแรงเลยใช่ไหม
ที่จริงแม่แข็งแรงตอนนี้อาจจะทำงานเยอะไป
หนักเกินไปทำงานเกินไป ลูกน้อยก็เลยจากไปก่อน แล้วหนอมเสียใจป่ะ เฉยๆ
ก็คงเสียใจอะค่ะ
เสียดายเหมือนกัน
ค่ะ
ไม่มีบุญ ตั้งใจพุทธังมีแรงธัมมังมีแรงสังฆังมีแรงตื่นขึ้นมาก่อนพูดกับพระรู้เรื่องก่อน เอา ฟื้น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 ยังนี่มันยังสลืมสลือเมาอยู่มันเคยเมาป่ะ
เมาตลอด
เมาตลอดอันนี้อาการเมาตลอด
เมาตลอดแหละ
ตลอดเลย
ข้างบ้านเรียก ก็กิน
มีที่ไหนมีงานกิน
กินหมด
ถนอมต้องไปอยู่ที่นั่น
ใช่
กินแล้วเช้ามาก็ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง
ใช่ค่ะ
โอ้ยถนอมเอ้ยมึงยังไงล่ะ อย่างนี้เลยยายแห้งแบบนี้เลยใช่ไหม <laughs> อ้าวหายมึนหายงงหายแห้งฟื้นฟื้นฟื้นถ้าฟื้นเมื่อไหร่ก็ จะไปอีก
ไปทำงาน
ไปทำงานสักพักหนึ่งเดี๋ยวมีการชวนก็ แวบเข้าไปอีกกลับมาก็เหมือนเดิมอีก
แกเป็นอย่างแก
อาทิตย์หนึ่งมีกี่วันที่ไม่เมา
น้อยวัน
ไม่ถึงวัน
ส่วนมากจะทำทุกวันแก
ทุกวันต้องมีอาการมึนงง
เพื่อนฝูงเขาเยอะ
เพื่อนเยอะ
ใช่
เป็นคนสหายแยะ เป็นคนของสังคม
ค่ะ
ที่กลุ่มไหนโต๊ะไหนไม่มีพี่หนอมไม่สนุก ไม่มีเงินก็กินได้ ขอให้ไปเถอะ
ไปเจอกันสังสรรค์กัน
เรื่องสังสรรค์พี่หนอมไม่ขัดเลยเป็นตัวเอกเลย อ้าว ฟื้นได้แล้ว พี่หนอม <laughs> มึงเอ้ยเสร็จแน่เลยงานนี้ เห็นได้ยังอ่ะ กินไปมากๆกลายเป็นผี ผีไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงผีแห้งเนี่ยเขาเรียกผีแห้ง
อยู่ที่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
บอกไปอยู่ที่ไหน
หืม
แล้วเขาจะได้เอาบุญเอากุศลให้ อยู่ที่ไหน
อยู่ไหน อยู่บ้านเหรอ
โอ้เวลามันแห้งมันเมามันไม่อยากจะคุยอะไรใช่ไหม ตอนนี้มันทั้งโศกทั้งเศร้า ทั้งหมดเรี่ยวหมดแรงมันไม่มีพลังจิตหรอกไอ้หนอมอ่ะ มันมีแต่พลัง แห่งความมึนเมา และเวรกรรมก็ ทำให้ต้อง เป็นอย่างนี้ตลอดเวลาปกติมันก็ เรื่องทางรบเนี่ยเรื่องทางลบเนี่ย เขาจะฉลาดเฉลียว เขาจะว่องไวใช่ไหมเขาจะโต้ตอบได้ยังมีปฏิภาณไหวพริบใช่ไหม
จ้ะ
แต่เรื่องที่มันดีๆนี่เขาจะแบบไปไม่เป็น ใช่ป่ะเรื่องทำมาหากินเรื่องช่องทางอะไรที่มันแบบว่าแบบ
ไม่ค่อยคล่อง
ไม่คล่องถ้าเรื่องทำมาหากินไม่คล่อง แต่ถ้าเรื่องแบบว่าเอ้ยสนุกสนานที่นู่นที่นี่อะไรมันตื่นเต้นไปออกแนวแบบ พูดง่ายเพลิดเพลินนี่หนอมปิ้งเลยใบเลยเหรอ
อืมเก่งเก่ง
ใช่เปล่าถนอม
เป็นไงใช่ไหม อื
เรียกว่า พูดง่าย
รู้ยัง
ตัวทำสนุกอ่ะใช่ไหม กลุ่มไหนโต๊ะไหนวงไหนไม่มีถนอมโอเซ็ง
ใช่ไหม
ใช่เปล่า
อืม
เนี่ยตระกูลเขาเป็นงี้ไง
เป็นอย่างนี้เขาสนุกสนาน
สนุกสนานเพลิดเพลินแบบว่า รื่นเริงอ่ะ หมดเลยแหละพวกมันนั่นแหละ อ่ะ อย่าไปเสียใจตอนนี้ตั้งใจก่อนรวบรวมสติ รวบรวมสมาธิให้ดี ภรรยาจะมาช่วยแล้วเท่าที่ช่วยได้ จะได้หายมึนหายงงจะได้ ตั้งจิตตั้งใจใหม่ เอา รวบรวมขึ้นมา เข้มแข็งเหมือนตอนที่ยังไม่เมา ให้ระลึกถึงตอนที่ยังไม่เมาเอา แบบว่า มีกำลังวังชาจะไปทำงาน เป็นปกติอ้าวน่าเชื่อถือไม่เมานี่น่าเชื่อถือป่ะ
ดีเป็นคนดี
เป็นคนดี
เป็นคนดี
ถ้าไม่เมานี่เป็นคนที่แบบโอ้โหแบบ
พูดรู้เรื่องพูดดี
พูดดีเป็นคนแบบดูมาตรฐานใช่ไหม
อีกคนนึงเลย อีกคนนึงเวลาเมาก็อีกคนนึง
รับผิดชอบ เมาอีกคนหนึ่งเลยเหรอ
เมาอีกคนพอไม่เมานี่อีกคนใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย หืม
เป็นคนละคนกันเหรอ
เป็นคนละคนแหละ
มีสองภาคเหรอ
ใช่
ภาคไม่เมานี่แบบ
ไม่เมาก็ดีดี
ดีเลยใช่ไหม
ใช่ เวลาเมาก็ไม่เป็นไร
น่าเชื่อถือเป็นคนที่แบบว่าดูสุภาพเรียบร้อย
กินเก่งดื่มเก่ง
เหรอพอเมาก็ไปเลยพี่หนอมเรา
ใช่ค่ะ
อ้าว เอาภาคแรกมาก่อนอย่าเอาภาคเมามาเลย เอา สาธุสาธุสาธุเอาเปลี่ยนเป็นภาคมีสติมีปัญญา ตื่น หน้าการแบบนี้กลายเป็นภาคไม่เมาสิ เร็วขึ้น อธิษฐานขึ้น เอาแบบเหมือนคน หายแห้งหายเมามีกำลังวังชาไปประกอบหน้าที่การงานตื่นตื่นตื่นก่อน เอาพูดให้รู้เรื่องเลย ณเวลานี้อยู่ที่ไหนยังไง ลืมตา เข้มแข็งนึกถึงบุญที่ได้มานั่งสมาธิที่ รับบุญไป บุญที่ถนอมเคยนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม ขอบุญนั้นให้ถนอมมีสติมีกำลัง มีความเป็นปกติเป็นมนุษย์ ผู้ปกติมีสติมีปัญญา อ้าวตาสว่าง พูดให้ชัดเจน ความเมาทั้งหลายให้ถอนออกไปก่อน ความตื่นให้เกิดขึ้นอ้าว ถนอมตื่นแล้วว่าไป
เป็นไงพูดเลย หืม ไม่พูด
ไม่อยากพูด
แล้วจะรู้ไหม
เสียใจอย่าเพิ่งเสียใจพูดก่อนณเวลานี้อยู่ไหนทำอะไรต้องการอะไร เร็วเวลามีน้อยจะได้ประโยชน์มัวแต่มานั่งร้องไห้เข้าไปแล้วเดี๋ยวก็ยุติแล้วก็จะมาเสียใจอีก เวลานี้อยู่ไหน พูดไม่ออกเหรอ
ทำไมพูดไม่ออก
มันถูกกรอกน้ำทองแดง ใช่เปล่า มันได้ดื่มทั้งวันทั้งคืนเขาก็เอาน้ำทองแดงกรอกเข้าไปดิ วูบวูบวูบเข้าไป ปากพอง ลิ้นพองไปหมดใช่ไหม เอ้ยหนอมเอ้ยมึงเสร็จแน่เลย ตอนดื่มไปไม่คิดใช่ไหม ว่ามันจะเป็นน้ำทองแดงใช่ไหม ตายไปแล้วเคยเปิดไปกี่ขวดเคยอะไรวะ เคยดิ้งไปกี่กลมนี่มาหมดเลยใช่ไหม กอกทั้งวันทั้งคืนเลยเปล่า ตายแล้วไอ้หนอมเอ้ยมึง ไม่รู้จะไปบ่นให้ใครฟัง เพราะจริงๆไอ้คนดื่มนี่นะตายไปนี่นะ เดี๋ยวก่อนเอาน้ำนี่ไปให้มันกิน พุทธังหายธัมมังหายสังฆังหายหายพอง หาย ปวดหายเจ็บหาย ที่ถูกลวกให้หายออกไปก่อน หาย ไอ้หนอมเสร็จแน่ ดิ้งเข้าไปพี่น้องก็ดิ้งเก่งเหลือเกิน
น้ำจะได้หาย
ดื่มก่อน ขอให้เป็นยา ให้ลิ้นให้ปากให้คอ ให้ปอด ลำไส้หายพอง เอามาถ่ายดิไอ้นี่ อ้าวหายพองแล้ว นี่ถูกลวกอยู่ไอ้พวกดื่มสุราเมลัย ดื่มเองไม่เป็นไรยังชวนคนอื่นดื่มอีก เป็นไงเข็ดได้ยัง เข็ดไม่เข็ด <laughs> ไอ้ถนอม ไอ้ถนอมผู้ เป็นนักดื่ม นี่แหละงานอะไรสังสรรค์เนี่ยถนอมต้อง ก่อนเพื่อนเลย นี่แหละ เอาละมาคุยกันดีกว่า มาตั้งดีกว่ามาเคลียร์กันดีกว่า เนี่ยพวกสังสรรค์ทั้งหลายพี่น้องมันนั่นแหละ หายพองแล้วพูดมาก่อนเลยจะได้ประโยชน์ เวลามีน้อย เทวดาเขาเปิดโอกาสให้มาเจรจารีบมาพูดแล้ว ยังพูดไม่ออกเหรอ ยังลวกอยู่อีกเหรอ อธิษฐานให้มัน หายพองเนี่ย ดื่มอีก2 อึก
กินจะได้หายถ้าต้องการอะไรจะได้พูดอ่ะ
ระลึกถึง หลวงพ่อไว้ หายเจ็บหายปวดหายพอง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เหล้ามันไปเผานะ มันเป็นน้ำทองแดง เผาทั้งวันทั้งคืน เนี่ย แล้วมันก็ไม่เช้าไม่เลิกใช่ไหม
พูดอย่างนั้นแหละ
นั่นแหละ โอ้ยเป็นไงล่ะทีนี้ สิงสุรามานั่งซึม มานั่งอะไรมานั่งโศกเศร้าเสียใจ ว่าใครจะไปช่วยได้ ลงไปนรกแล้วจบกันเลยใช่ไหม ไม่มีเพื่อนฝูงที่ร่วมวงไปช่วยเลยใช่ไหมตอนนี้มีป่ะ ตายกันหมด ทยอยไป คือกระทะใครกระทะมันใช่ไหม น้ำของใครของมันใช่ไหม ร้อนๆเรียกว่าต่างคนต่างร้อนไปเลยลวกไปเลยเผาไปเลย มีคนกอกให้กินด้วยใช่ไหม ไม่ต้องดิ้งเองใช่ไหม นี่แหละ นักดื่มทั้งหลาย โปรดดูคุณถนอม เขาเรียกอะไร เป็นมือ entertain งานอะไรนี่ไปหมดไหม ไปหมด งานศพกินไม่กินกินงานแต่งกินไม่กินกินงานบวชกินไม่กินกินขึ้นบ้านใหม่กินไหมกินทุกงาน โอ้ตายเลยจุนถนอม อ้าวจะได้ระลึกไว้ นี่คือธรรมะ ที่เมื่อเข้าไปอยู่ในใจแล้วเนี่ยชาติหน้าจะเข็ดหลาบเลยเห็นอะไรเห็นสุราปั๊บเหมือนเห็นผีเหมือนเห็นน้ำกรด จะเข็ดจะกลัว จะแบบว่าขยาดเลยไม่แตะไม่ดมไม่คุยไม่ยุ่งไม่เกี่ยวไม่ดื่มไม่กินใช่ไหม เข็ดได้ยัง นั่นแหละ <coughs> อ้าว
ไม่เป็นไรมาฟังหลวงพ่อ
ฟังธรรมะมันจะได้คลายออกมันเป็นบุญ มันเจ็บไปหมดไงมันระบม <coughs> อ้าวตั้งจิตถามเทวดาดูซิว่ามีอะไรพ่อจะช่วยถนอมได้บ้างบรรเทาได้บ้าง
นะ
พูดไม่ได้อีกโอ้ย
พูดไม่ได้
เหล้ามันร้อนมันแสบใช่ไหม นี่แหละ มันทรมาน มันทรมานไง พูดไม่ได้อยากพูดก็พูดไม่ได้ อยากบอกก็บอกไม่ได้อีก เนี่ยฤทธิ์แห่งสุรา กลายเป็นน้ำกรดน้ำกระทะทองแดง ลวก เผาอยู่ในปากในลิ้นในลำไส้ในคอ โอ้ย นี่จะได้เป็นตัวอย่างให้ผู้คนเขาได้เห็น มันพูดไม่ได้นะตอนนี้มันอยู่รับกรรมอยู่นะ อ้าวพุทธัง ตื่นธัมมังตื่นสังฆังตื่น ผลงานของคุณถนอม
โอ้หลวงพ่อมันหมดแรง
มันเผามันไม่ได้เผาแบบ
คือเขาพยายามจะพูดเขาพูดไม่ได้ทีนี้มันพูดไม่ออกค่ะ
พูดไม่ได้ปากมันยุ่ยหมดแล้วไง
นึกยังไงเขาก็นึกไม่ออกหลวงพ่อบุญนั้นมันเห็นแต่ภาพที่เขามอมไม้เขาลุ่มหลงกันและยิ่งเขาเห็นภาพพวกนั้นนะมันยิ่งทำให้เขานี่ทรมานเล่าร้อนหลวงพ่อมันตอกมันย้ำอะค่ะลูกจะอธิบายยังไงคะมันไม่ใช่ว่า ถ้าเราทรมานแล้วเราเห็นภาพบุญ
มันคิดถึงกุศลไม่ได้หรอกคือคนมันถ้าคนมันทำบุญมากๆใช่ไหม สมมติว่ากินเหล้ากินนิดๆหน่อยๆทำบุญมากเอาคิดถึงบุญเนี่ยมันยังย้ายความคิดไปได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้บอกว่าคิดถึงบุญกูคิดไม่ออกเลย
อยู่ตรงไหนอ่ะใช่ค่ะอยู่ตรงไหน
ไปงานบุญกูก็ไปกินเหล้าอีก
อืม
แกไม่ค่อยสวดมนต์เหมือนหนูแกไม่เอาไงแต่หนูอะทำปฏิบัติที่บ้าน
มัน
เขาไม่ทำอยู่แล้ว
เขาไม่ทำอยู่แล้วค่ะ
ไอ้พวกนี้ตระกูลนี้มันไม่ทำหรอก
เขาไม่ทำ หนู
เขาก็เป็นคนจิตใจดี แต่เป็นคนอ่อนแอ
เป็น คนรื่นเริงจิตใจดี
จิตใจดีเป็นคนอ่อนแอแล้วก็กลายเป็นคนแบบว่า
อ่า ใช่
ชอบพูดง่ายหลงไปตามกระแสของความมึนเมา
มัวเมาอะไรอย่างนั้นแหละ
มันเสร็จไอ้ถนอม
อืมก็เป็นอย่างนั้น